ค่ะ อยู่ปังปิ้งจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ อยู่กับสมร ชาแนลจ้า สวัสดีทุกคนนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วฝากดูคลิปย้อนหลังด้วยนะคะ จะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะสองท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ยายด้วยนะคะ ยังไม่ได้กดเลยนะคะ กดไลค์ด้วยนะคะ สองท่านกดไลค์ให้ยายด้วย นี่มันจะขึ้นอย่างนี้นะคะ ขอบคุณค่ะสามท่านนะคะ กดไลค์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนเลย มากินปังปิ้งกัน
รถจะว่างเป็นวันพุธที่ 5 นะคะ ใช่ค่ะวันพุธที่ 5 เดือน
ขอบคุณนะคะ กดไลค์แล้วหนึ่งคนขอบคุณค่ะ เมื่อวานใครรวยมั่ง เมื่อวานใครเป็นเศรษฐีมั่งบอกยายมั่ง เมื่อวานใครเป็นเศรษฐีมั่งเนาะ
ประมาณ6 นาฬิกา
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ อยู่กับสมร ชาแนลจ้า กลับไปจากนี่ก็จะพาไปงานขาวดำใกล้ๆบ้านยายเนี่ยเดินไปนิดเดียว เดินถัดไปสองหลัง เดินถัดไปหลังเดียวเนี่ยหลังเดียวเดินถัดไปหลังหนึ่งสองหลังเลยสองหลัง ก็ถึงบ้านงานขาวดำ
ราคาตั๋ว846 บาท
มีตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ เพราะว่า ยายก็เลยไม่มีคลิปไม่มีอะไร เพราะว่ามันมีแต่เสียงอะไรนั่นน่ะ เสียงงานมันดังมากเนาะมันก็เลยยายก็เลยไม่ได้ทำคลิปไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะว่ามันเสียงดัง ช่องยายมันก็ drop ด้วยแหละมองไม่เห็น
แล้วก็18
เพราะว่ามันปิดกั้นการมองเห็น
ถึงปลายทางประมาณ
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะอยู่กับสมร ชาแนลจ้าโอ้รถฝาแฝดคู่นั้น ยี่ห้อเดียวกันจอดติดกันเลยโอ้ สีเดียวกันอีกต่างหาก <laughs> สีเดียวกันยี่ห้อเดียวกัน
เป็นรอบบ่าย 3นะคะ
ก็กำลังเติมอะไรนะ
ลูกค้าเดินทาง
รถไฟฟ้าเนาะมันก็เลยเหมือนกันเดี๋ยวนี้คนใช้รถไฟฟ้าเยอะนะ
นะคะ
ใช้ไฟฟ้าประหยัดน้ำมันนะใช้ไฟฟ้าเยอะ
ใช่ค่ะ
ใช้ไฟฟ้าเยอะมากเดี๋ยวนี้นะ
ใช่ค่ะห้องน้
แล้วหนึ่งไฟฟ้ามันไม่แพงด้วยนะมันถูก
ำแถวที่5
คนก็เลยซื้อเยอะ รุ่นนี้รู้สึกว่าคนจะออกเยอะมากเลยรุ่นนี้ ยี่ห้อนี้นะ คนซื้อเยอะแล้วเหมือนกันแล้วไปจอดเติมอะไรนะเติมไฟฟ้าแล้วจอด อยู่ติดกันเหมือนรถแฝดเลยมันเหมือนกันแล้วมันสีเดียวกันแล้วก็ ยี่ห้อเดียวกันอีกโอ้รถแฝด สวัสดีค่ะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้ยายด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ8กิโลแล้ว FC
เบอร์โทร
อ้วนขึ้น8โลแล้วจ้า ขอบคุณนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ค่ะ
นะคะคุณลูกค้า
สวัสดีค่ะ400ท่านนะคะ
869 บาท
สวัสดีทุกคนนะคะ400ท่าน ขอบคุณนะคะ
วันนี้รถเต็มทุกเที่ยวนะคะ
ขอบคุณค่ะอ้าวหันมาอีกทีหนึ่งหายหมดเลย ขอบคุณหนึ่งกำลังใจนะคะ ขอบคุณหนึ่งกำลังใจนะคะที่ไม่หนี ไม่สูญคนดูก็บุญแล้วนะคะตอนนี้เพราะว่าช่องมันมองไม่เห็น
ต้นทางขึ้นรถที่ไหนคะ จุดขึ้นรถจะมีที่สถานีรถนค้รชัย
วันนี วันอาทิตย์คน
หมอชิตแล้วก็รังสิตนะคะ
MK
แต่ไม่ได้แวะ
ขอบคุณทุกคนนะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ยายด้วยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์จ้ะ
ใช้บริการนครชัยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนครชัยอารมณ์ยินดีให้บริการค่ะ เดินทางขึ้นรถของลูกค้าที่ไหนคะ จังหวัดไหนคะ ขอนแก่นปลายทางนะคะ ลูกค้าเดินทางขอบคุณที่ใช้บริการนครชัย
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนทัวร์ไปอีกแล้วไปไหนเนาะวันนี้
ส ดีค่ะนครชัยแอร์ที่ให้บริการ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่ไม่ทิ้งกัน
ต้องโทรไปเบอร์ไหนคะ
ขอบคุณนะคะที่ไม่ทิ้งยาย ขอบคุณที่ดูอยู่ ว่าจะไปตลาด FC ไปไหม ใครอยากไปกดหนึ่ง จะพาไปเดินตลาดนัด โอ้ยไม่ใช่ตลาดนัดสิ ตลาดถนนคนเดินศีขรภูมิค่ะ ตลาดยามเย็นนะคะ ตลาดถนนคนเดินนะคะ
โหล
สวัสดีค่ะ
ถ้ารถนครชัยส่งแอร์นะคะจะเป็นเบอร์083ค่ะ เอาเขาโทรมามีอะไร 983 791
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
ใช่
อยู่กับสมร ชาแนลค่ะ
ขอบคุณที่ใช้บริการนครชัยแอร์สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนครชัยแอร์วันนี้ให้บริการ
ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์จ้า
ใช่ค่ะจุดขึ้นรถจะเป็นที่หมอชิต ใช่ ใช่ค่ะจะอยู่ที่หมอชิตนะคะจะอยู่ที่ชานชาลาที่105ถึง105ค่ะ
หัวทิ่มหัวตำหัวขมำ
ใช่ค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการนครชัยแอร์สวัสดี สวัสดีค่ะนครชัยแอร์วันนี้ให้บริการ ลูกค้าต้องการขึ้นรถที่ไหนคะ
สวัสดี FC ทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
จุดขึ้นรถที่กรุงเทพจะมีที่สถานีเดินรถนครชัยแอร์กรุงเทพหมอชิตแล้วก็รังสิตนะคะ
ขอบคุณนะคะ
จุดขึ้นรถจะเป็นที่รังสิตปลายทาง
ขอบคุณทุกคนเลยจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์นะคะ อยู่กับสมร ชาแนลค่ะ
รังสิตจะอยู่ที่ปั๊มปลายทางรังสิตนะคะติดกับหอรังสิต
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ปลายทาง
สวัสดีค่ะ